สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ รุ่นนี้เป็นงานพิมพ์ลายทั้งชุดเลยค่ะ detail ตัวเสื้อจะเป็นคอปกเชิ้ตนะคะ กระดุมผ่าหน้ามีแต่งกระเป๋าฝั่งซ้ายค่ะ ส่วนแขนความยาวปิดข้อศอกนะคะ รุ่นนี้ความยาวตัวเสื้ออยู่ที่ 27 นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายคมชัดสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ 38 40 42 44 46 และ 48 นิ้วนั่นเองค่ะ มีหลากหลายสีให้เลือกเลยนะคะ ที่ใส่อยู่จะเป็นโทนสีชมพูค่ะ แล้วก็จะมีโทนสีเหลืองนะคะ สีฟ้าค่ะ และสุดท้ายจะเป็นสีครีมนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ แถมฟรีเข็มกลัดสวยๆแบบนี้นะคะ ให้คุณลูกค้าทุกตัวเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ